1 2 3สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับ ไม่ทันได้พูดเลย1 2 3ยังไม่ทันได้พูดเลย สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วครับก้อง Ezy FIT Channel วันนี้ผมจะมาสอนท่ากระชับกล้ามท้องมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ท่าใช้เวลาแค่ 3 นาทีนะครับทำต่อเนื่องเลย จะมีท่าไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลย เรามาเริ่มท่าแรกกันเลยครับ ท่าแรกนะครับจะเป็นท่าวิดพื้นแทงเข่านะครับ โดยที่เราจะวิดพื้น 1 ครั้ง แทงเข่าขวา โยกตัวไปข้างหลัง แล้วกลับมาวิดพื้นอีก1ที แทงเข่าซ้าย เราจะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนครบ 30 วินาทีนะครับ และเราจะพักระหว่างท่า 5 วินาทีนะครับเพื่อนๆ พักน้อยนะครับ เพื่อให้การเผาผลาญนั้นเป็นไปอย่างเข้มข้นนั่นเอง โอเค ลุยกันเลยครับ ท่าต่อไปกันเลยครับเพื่อนๆ เป็นท่า plank เดินขึ้นนะครับ โดยที่เราจะอยู่ในท่า position plank ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะเดินขึ้นขวาซ้ายนะครับ แล้วก็กระโดดกลับไปข้างหลังนะครับ แล้วก็ทำวนอย่างนี้นะครับ จนครบ 30 วินาที ตอนทำนะครับ ให้โฟกัสตอนเดินขึ้นนะครับ ซ้ายขวาขวาซ้ายนะครับ ทำช้าๆนะครับ และเกร็งกล้ามท้องไปด้วยนะครับ เป็นการบริหารกล้ามท้องด้านล่างไปด้วยนะครับผม และ burn ไขมันไปในตัวด้วยเลย โอเค ลุยกันเลยครับ และท่าต่อไปครับเพื่อนๆเป็นท่า Crab Toe Touch นะครับที่ผมเคยลงคลิปสั้นไปนะครับ ท่านี้โอ้โห ก็อย่างที่บอกครับทำไม่ยากเลย และได้กล้ามท้อง หัวไหล่หลังแขน และได้หลังด้วยนะครับ ถือว่าเป็นท่าที่ดีมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปกันเลยครับ ตอนทำท่านี้นะครับ พยายามให้ก้นและสะโพกอยู่สูงไว้นะครับ อย่าตกนะครับ ดันขึ้นมาไว้นะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆ และท่าต่อไปเป็นท่า shoulder tap in and out นะครับ แตะหัวไหล่กระโดดเข้าและออกนะครับเพื่อนๆ ท่านี้ก็ burn ไขมันได้ดีเหมือนกัน กระชับกล้ามท้องส่วนล่างด้วยนะครับผม แล้วก็ได้หัวไหล่ได้หลังด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปทำกันเลย และท่าสุดท้ายนะครับเพื่อนๆท่า Plank Up Hip Touch นะครับ ก็คือเป็นท่าวิดพื้นแบบ plank นั่นเอง และเอามือเอี้ยวมาแตะสะโพก หรือมาแตะแถวๆบริเวณต้นขาด้านข้างนะครับเพื่อนๆทำอย่างนี้สลับซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับจนครบ 30 วินาที เรามาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำแล้วยังมีแรงเหลือนะครับ มาทำต่อไปกับผมเลยนะครับ ผมทำโบนัสให้ตัวเองอีกประมาณ 15 วินาทีนะครับ ใครยังไหวอยู่ก็มาเลยครับ โอเคครับ แล้วก็จบกันไปนะครับท่า burn ไขมันกระชับกล้ามท้องวันนี้นะครับเพื่อนๆ แค่ 3 นาทีนะครับ ผมจะทำแบบนี้ประมาณ 3 เซตถึง 5 เซตนะครับ เพื่อนๆสู้ๆนะครับ